สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องขายดีมาก Channel 108 วันนี้ผมมีโปรเน็ตของทางค่าย AIS one-2-call นะครับ มาแนะนำให้เราสมัครกัน ซึ่งจะเป็นโปรเน็ต 4 เมกราคา 200 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นก็ตามกันไปดูเลยครับ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับโปรเน็ตของทางค่าย AIS one-2-call ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือโปรเหมาเหมา 4 เมกราคา 200 บาทนะครับ รายละเอียดก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4 เมกนะครับ ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณ ไม่ลดสปีด พร้อมกับการใช้งาน AIS Super Wi-Fi ใช้งานแบบไม่อั้นเลยนะครับ แต่สำหรับแพ็กเกจนี้จะไม่มีการโทรฟรีทั้งในและนอกเครือข่ายนะครับ แต่ถ้าหากเป็นโปร ที่มีการโทรฟรีทั้งในและนอกเครือข่ายก็จะมีโปรเหมาเหมาคอมโบ และฟิกซี่นะครับ ย้อนไปดูในคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ และสำหรับค่าบริการของแพ็กเกจราคาอยู่ที่ 186.92 บาทนะครับ หากเป็นราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ จะเป็นการหักค่าบริการทุกๆ 30 วันนะครับ เพียงเราเติมเงินเข้าในระบบ หลังจากนั้นก็ระบบก็จะหักอัตโนมัตินะครับสำหรับอายุการใช้งานของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ 6 เดือนนะครับ เราจะสามารถใช้แพ็กเกจนี้ได้หลังจากได้รับ SMS ยืนยันในการสมัครก่อนนะครับ หากไม่ติดเงื่อนไขในการสมัคร หลังจากย้ายค่ายสำเร็จ เราจะสามารถกดทำรายการได้ทันที เพียงกดดอกจัน 777 ดอกจัน 932 สี่เหลี่ยม และก็โทรออกเลยนะครับ เราก็จะมาดูเงื่อนไขของการสมัครเลยนะครับ จะต้องเป็นซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมา AIS one-2-call มาเป็นระบบเติมเงินนะครับ ระหว่างวันที่ 12 มิถุนายน 2563 ถึงวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะครับ จะต้องกดสมัครแพ็กเกจนี้ภายใน 7 วันนะครับ นับจากวันที่เริ่มใช้งานหมายเลขนะครับ และระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 จะต้องกดสมัครแพ็กเกจนี้ภายใน 31 มีนาคม 2564 ในเวลาที่กำหนดนะครับก็คือ 23 นาฬิกา 59 นาที หากไม่กดทำรายการตามเวลาที่กำหนด ก็จะไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะครับสำหรับระยะเวลาในการรับสิทธิ์ของแพ็กเกจนี้ก็จะถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 เลยนะครับ จะต้องรีบสมัครกันด่วนเลยนะครับ สำหรับราคาของแพ็กเกจนี้จะเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานเน็ต4 เมกราคา 200 บาท หากมีข้อสงสัยในการสมัครของแพ็กเกจนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ หากมีโปรเน็ตหรือว่าข่าวสารสาระดีๆ ก็สามารถติดตามรับชมได้ผ่านช่องของเราได้นะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ